ว้าย เสียงอะไรเนี่ยตกใจหมดคนจะหลับจะนอน เอะเดี๋ยวก่อนนะวันนี้นี่มัน อ่าใช่วันที่ดาวตกตกลงมานี่นะ อย่าบอกนะว่ารอบนี้ตกมาที่หลังบ้านฉันน่ะ แจ็คพอตจะเลยแฮะ